สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านครับ โอ้ มาดู ซูเปอร์เอ็กครับ งัดต่อครับ งัดเลยครับไม่ เวือบ เรียบร้อยเลยครับ ปัดทู กกคอยกกคอย งัด 2-3 ทีครับ ออกเลยครับ แผ่นดินสะเทือนเลยโอ้ ผมสไลด์ ได้เปิดฝาแล้วครับข้างหลัง สงสัยความร้อนขึ้นครับ อากาศมันร้อนอบอ้าวครับ โอ้ จะฝังไว้เลย SK 200ครับ Kobelco กำลังเปิดหน้าดินหาลูกรังครับ เสียงเทอร์โบนี่หวานเจี๊ยบเลย ปี๊ดปี๊ดเลยครับ ต้อง ขุดหาลูกรังอยู่ชั้นใต้ครับ อยู่ชั้นใต้ดินครับ ขุดเสร็จก็ต้องถมให้ด้วยครับ ดูครับกองดิน เป็นหลุมเป็นบ่อ เหมือนกับขุดหาทองคำนะครับ โชคดีก็เจอง่ายครับ อันนี้เถ้าแก่ขับเองครับ ใบเขี้ยวฟันนั้นแหลมคมมาเลยครับ เพื่อจะมาเจาะอย่างเดียวครับ เจาะลูกรังครับ
วันนี้ข้าพ่อไปเอาพุ่นมาได้ไอ้เอาเสื้อตัวแต่พุ่นมาได้ไปบอกไม่ตัดทางลัดไปพุ่นแต่ว่าพุ่นหย่อหย่อหย่อมาพี่คือเขา แต่ว่าไอ้มึงไงตักเฮ้ยเลยจีมาตักมาท่านเขาเลยไงไอ้เขาจะจอดถ่ามันไม่แห้งเลยนี่
ถ้ามันโคตรแล้วมัน
บางคนที่ไป
นี่เรา
เอามันก็จะตักทางอยู่ถ่าลงไว้สูงไว้ก่อนตัว จะไปมั่งพ้น เนี่ยผมไปเบิดมืออยู่แล้ว ต้องเอาไฮโลมาเล่นนี่บางอย่างแล้ว
<laughs>
แม่นก็ทำอย่างดี
คือตัวป้าเอาแฟนมากลาง <laughs> โอ้ยเพิ่งได้เที่ยวเดียวเองครับวันนี้ 10 โมงแล้วครับ อันนี้ก็ต้อง แต่งทางเปิดทางใหม่ครับ หรือว่าจะขุดหาตรงนี้เลย ไม่น่าจะขุดแล้วครับ ดูแล้ว เอาโอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ รถดำย้ายออกรถดำย้ายออก ยัง ฮะ <laughs> มีการขู่ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม รถดำจอดรอเต็มเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คันครับ น่าจะ9 คันครับ หรือว่ามีอยู่บนถนนอีกมั้งมีไหมวะมี 10น่าจะ10 กว่าคันครับ โอเคครับท่านผู้ชม เจอกันใหม่ครับ นี่ มี XCMG ด้วยครับ วันนี้ XCMG ไม่ทำงานครับ คว่ำโผไว้แล้ว